พูดถึงพี่ปอน
อืม
พี่ปอนด์รุ่งรัตน์เธอจำได้ไหมจะเรียกว่าเคราะห์ซัดคำกรรมซัดก็ได้นะคะเคราะห์ซ้ำกรรมซัดเพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะเรื่องที่แบบว่าแกจะขายสมบัติชิ้นสุดท้ายอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ทำไมอะ อืม
คือล่าสุดฝุ่นพิษเนี่ยคือหนักมากคุณผู้ชมจำได้ไหมมีอยู่สัปดาห์นึงน่ะที่กรุงเทพที่ฝุ่นหนาๆเป็นหมอกเลยคุณผู้ชมนะคะคือเรื่องประกาศขายที่ดินเนี่ยก็ว่าหนักแล้วนะคะล่าสุดเนี่ยเจ้าฝุ่นพิษ
เยอะ ๆ
PM 2.5 ก็ทำเอาพี่ปอนด์รุ่งรัตน์เกือบตายเราก็ถามว่าพี่ปอนด์ขนาดนั้นเลยเหรอคือจริงๆแล้วหลายคนก็อาจจะยังไม่ทราบว่าพี่ปอนด์เป็นโรคเกี่ยวกับเรื่องปอดทางเดินหายใจมาเกือบสิบปีแล้วเนี่ยคุณผู้ชมดูภาพเจอฝุ่นเจอมลพิษก็คือมาก่อนการน่ะตั้งแต่ยังไม่มี PM สองจุดห้า
อืม ค่ะ เออ เออๆ ๆๆแพ้เขาก่อนเลย
แล้ว สองจุดห้า พอมามาตอนนี้โอ้โหหนักเลยคุณผู้ชมสามารถตายได้อะสามารถหยุดหายใจเลยอะเพราะมันเกี่ยวกับปอดอะค่ะ
เป็นฝุ่นพิษอีก โอ้โฮ เออ น่ากลัวเนาะ
พี่ปอนเล่าให้ฟังว่าช่วงที่มันฝุ่นหนาๆหนักๆแบบนี้คุณผู้ชมทำยังไงล่ะ
โอ้โฮ อืม ทำไง?
ปิดประตูหน้าต่างเลยขังตัวเองอยู่กับบ้านคือออกไปไหนไม่ได้คือแกก็กลัวแกตาแดง
ทำอะไรไม่ได้นอกจากนี้ เออๆค่ะ
ก็เหมือนกับคุณก้องห้วยไร่เลือดกำเดาไหลกลัวไอเป็นเลือดอีก
ว้าย
คือมันหนักคุณผู้ชมนะคะเอาเป็นว่าคือใดๆแกก็ป้องกันตัวนั่นแหละค่ะโดยการแบบว่าดูแลตัวเองนะคะแล้วก็พกเครื่องฟอกอากาศติดตัวซึ่งก็มีอดีตดาราพี่ลูกเกดมณฑาทิพย์เนี่ยค่ะที่มาเยี่ยมเราเนี่ยก็มาด้วยนะคะอ่ะเอาเป็นว่าไปฟังเรื่องนี้พี่ปอนเขาเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
อา ๆ ค่ะ
พี่ทั้งใส่ทั้งใส่เครื่องฟอกด้วยแล้วทั้งเปิดเครื่องในบ้านด้วยแล้วก็ไม่ออกจากบ้านเลย ถ้าจำเป็น
คือคือมันไม่ได้เลยที่มันหนาๆที่ช่วงหนึ่งกรุงเทพ
โอ้ไม่ได้เลยตอนนั้นพี่กลัวมากเลยพี่ปิดปิดบ้านคือปิดม่านสนิทเลยพี่คือพี่รุนแรงอ่ะคือหลอดลมพี่ตีบแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรบวมอักเสบเลยแล้วก็พอพอมันอักเสบบวมปุ๊บเนี่ย มันก็หายใจไม่ออกเลยพี่ก็ต้องไปพ่นยาเพื่อฆ่าเชื้อเพื่ออะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องเลยที่พี่อยากขายที่เร็วๆพี่อยากจะจัดสรรเรื่องครอบครัวให้ลงตัวเร็วๆเพราะพี่กลัวตายเร็วที่สุดเลยเรื่องที่ดินก็มีคนเข้ามาดูเยอะค่ะแต่ว่าก็ยังไม่ได้มีใครที่ตัดสินใจเอ่อเขาเรียกว่ามีการ
ดิน ค่ะ
ตัดสินใจที่ชัดเจน
ค่ะก็อย่างที่พี่ปอนบอกไปเนี่ยค่ะคือยังขายไม่ได้นะคือคนมาขอติดต่อดูที่กันเยอะแต่ว่ายังไม่ได้ซื้อ
ค่ะ เออ ค่ะ
ใดๆแกไม่ได้งองอมืองอเท้านะคะ
อืมแกทำอะไรอยู่ตอนนี้?
ก็ไลฟ์สดขายของนี่แหละแกขายแบบเกี่ยวกับกางเกงยงกางเกงยีนตลาดนะแต่ว่าบางวันถ้ามัน
เออ ค่ะๆดีแล้ว
พี เอ็ม หนักๆแกก็อยู่บ้านแล้วก็ไลฟ์สดขายของนะ
เออ ก็ไม่ไหว
เออเรียกว่าก็คือทำมาหากินอยู่นะคะแล้วก็
ค่ะ
ฝากไว้ด้วยเรื่องฝุ่นพิษนี่มันหนักจริงๆนะเรือนขวัญอืม
อืม จริงค่ะคุณผู้ชมค่ะ อ้าว